สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินนะคะ ก็จะ มาแนะนำเมนูนะคะ ในช่วงที่แอดมินมาเที่ยวบ้านเอื้อยบนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะว่าอีแม่เพิ่นแล้วก็เอื้อยบนเนี่ยได้ทำเมนูแซ่บๆอะไรให้ แอดมินได้รับประทานบ้างนะคะ ขอบอกนะคะว่ามีแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าแอดมินน่ะไม่อยากจะทำให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะ เผื่อเพื่อนดูแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะหิวข้าวค่ะ ก็ เมนูแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะคะ ที่แอดมินเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ คือ เอ่อเอ้ยบนเพิ่นน่ะ ก็ขายเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยก็มีเบอร์โทรศัพท์ของเอ้ยเอ้ยบนเนี่ยทิ้งไว้ให้ในคลิปของแอดมินนะคะ ที่คลิปข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะคะ ขอบอกว่าคุณสมบัติของ ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากเลยค่ะ แล้วเพิ่นน่ะปลูกเองนะคะ ปลูกเองในนานะคะ แล้วก็เป็นนาปีนะคะ แล้วเวลาจะมาทำเนี่ยอีแม่เพิ่นก็จะ อ่าใช้วิธีตำนะคะ ให้เมล็ดข้าวเนี่ยออกมาจากเปลือกข้าวนะคะ แล้วก็มานึ่งให้แอดมินทานนะคะ ขอบอกนะคะว่ากลิ่นหอมมากค่ะ แล้วก็มีความนุ่มอร่อยนะคะ บางทีนะทานเปล่าๆไม่ต้องทานกับกับข้าวเนี่ยยังแซ่บหลายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้ลองชิมนะคะ เพื่อนๆก็ จะติดใจค่ะ เพราะว่า อร่อยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะคะ บอกนะคะว่า มีความหอมค่ะ แค่นึ่งมาใหม่ๆร้อนๆเนี่ยได้กลิ่นก็โหอดใจไม่ไหวค่ะ วันนั้นแอดมินเนี่ยปกติแอดมินก็เป็นคนทานข้าวไม่เยอะนะคะ แอดมินก็อยากจะชิมค่ะว่าทำไมนะทำไมข้าวแดงข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเนี่ยถึงอร่อย ก็เลยต้องชิมค่ะ แล้วที่สำคัญน้ำตาลต่ำเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวพันกอขอหกนะคะ ที่ อาอีแม่เพิ่นแล้วก็เอ้ยบนนะคะ แล้วก็ คุณพ่อเนี่ยอีพ่อเนี่ยปลูก ในนาข้าวของเพิ่นนะคะ ก็คือบ้านเนี้ยเขาปลูกข้าวทานเองค่ะ แล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์นะคะ ขอบอกนะคะข้าวเหนียวอันนี้ก็นุ่มคือกันค่ะ อร่อยคือเก่าเลยค่ะ แต่ว่าจะมีความหอมเนี่ยต่างจากข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะคะ แต่ขอบอกนะคะว่าข้าวเหนียวพันกอขอหกของบ้านเอ้ยบนเนี่ยคือมีความนุ่มค่ะมาอุ่นก็ยังนุ่มเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมนูโปรดของ ของอ้ายนะคะ ที่เป็นพี่ชายของเอ้ยบนนะคะ คือตำถั่วใส่ปลาร้าต่อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะตกใจว่าเอ๊ะ ตำถั่วทำไมใส่ปลาร้าเป็นตัวๆอย่างนี้ โอ้โห มันจะไม่เค็มหรอ ขอบอกนะคะว่า แอดมินนะคะ เคยทำคลิปของฝากจากบ้านนาเพื่อนๆลองย้อนไปดูนะคะ คือปลาร้าเนี่ยเป็นปลาร้าที่อีแม่เพิ่นน่ะเฮ็ดเองนะคะ แล้วก็เป็นปลาร้าที่แบบว่าคัดสรรคุณภาพปลามาอย่างดีนะคะ ล้างสะอาดไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็หมักรับรองไม่เค็มค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเป็ดย่างค่ะ ขอบอกนะคะ เพิ่นน่ะไม่ได้เลี้ยงเป็ดที่บ้านค่ะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าอ่าลองชิมเมนูที่มันแบบหมักๆแล้วก็ย่างกับเตาถ่านไม้ยูคานะคะ ก็เลยไปซื้อเป็ดมาหนึ่งตัวนะคะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ก็มาหมักแล้วย่างกับไม้ยูคานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาทำอีกเมนูหนึ่งก็เป็นลาบเป็ดนะคะ ขอบอกนะคะว่าอีแม่อีแม่เพิ่นน่ะเป็นคนที่หมักเนื้อสัตว์เนี่ยค่อนข้างอร่อยมากเลยนะคะ คือเพิ่นน่ะจะเฮ็ดรสชาติที่แบบไม่เค็มเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นอะไรที่รสชาติค่อนข้างดีมากเลยค่ะ แล้วขอบอกนะคะว่าเป็ดนะคะ เพิ่นน่ะทำดีนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นคาวนะคะ พอมาทำเมนูอะไรเนี่ย มันก็แซ่บคือเก่าค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็ดแบบนี้นะคะ มันน่าจะเป็น อ่า อันนี้นะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกว่าเป็นลาบเป็ดแบบเผ็ดนะคะ ก็คือลาบเป็ดแบบเผ็ดเนี่ย ก็คือแอดมินน่ะไม่ทานเผ็ดนะคะ แต่ว่าที่บ้านที่บ้านเพิ่นน่ะทานเผ็ดกัน เพิ่นก็เลยทำเป็นเมนูลาบเป็ดแบบเผ็ดหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ทำแบบไม่เผ็ดนะให้แอดมินทานนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือแบบเผ็ดเนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเขาทำเป็ดเนี่ยคือรสชาติค่อนข้างดีมากนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบแล้วก็รสชาติน่ะใช้ได้มากเลยนะคะ มีความแซ่บนะคะ พริกก็เป็นพริกคั่วเองนะคะ อีแม่เพิ่นน่ะคั่วพริกเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยมีความหอมนะคะ แล้วที่สำคัญนะเป็ดน่ะสะอาดนะคะ แล้วเพิ่นทำอ่ะ เพิ่นก็ทำรสชาติดีมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกขั่วหรืออะไรเนี่ยนะคะ ก็ทำค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือวัต- วัตถุดิบในการทำเนี่ย เพิ่นน่ะน่าจะรู้วิธีในการทำ เพราะว่าเป็นคนทำอาหารอีสานเนี่ย แล้วก็ทำรสชาติได้แซ่บมากนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าบางทีอ่ะเป็ดเนี่ย ถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ย มันจะมีกลิ่นสาบนะคะ แต่ถ้าเกิดคนทำเป็นเนี่ย กลิ่นมันก็จะไม่สาบนะคะ แล้วมันก็จะอร่อย ทำเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ เพราะตอนแรกอ่ะ อ่า อีแม่เพื่อนก็บอกว่า เอ๊ะ จะเฮ็ดเป็น ต้มยำไหมหรือว่าจะทำเป็นเมนูอื่นแต่คราวนี้แอดมินก็ตามใจเจ้าของบ้านค่ะคือเจ้าของบ้านทำอะไรแซ่บคือแซ่บทุกเมนูจากที่แอดมินเคยชิมนะคะอีแม่เพิ่นกับเอ้ยบนเนี่ยเพิ่นจะมีฝีมือในการทำอาหารอีสานนะคะแอดมินถึงชอบมาบ้านเพิ่นมาที่ร้อยเอ็ดนะคะก็คือแอดมินก็ซื้อวัตถุดิบอะมาให้เพิ่นทำกันให้แอดมินชิมนี่แหละค่ะเฮ็ดกันกันสองคนแอดมินก็มีหน้าที่เป็นผู้ให้กำลังใจเพราะว่าแอดมินก็ทำได้แต่ว่าไม่อยากจะ เออไปทำดีกว่าเพราะว่าให้เพื่อนทำกันตามลำพังเพื่อนเพื่อนถนัดก็ทำนะคะส่วนอันนี้นะคะ จำได้ไหมคะ ในคลิป ของฝากจากบ้านนาค่ะ นั่นนะคะมีหมูแดดเดียวนี่ก็เป็นหน้าตาของหมูแดดเดียวที่อาอีแม่เพิ่นนะคะได้เฮ็ดไว้ให้แอดมินทานนะคะ ก็ใช้หมูเนื้อแดงนะคะในการทำค่ะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกนะคะก็มีกระเทียมพริกไทยน้ำปลาค่ะตากแดดแห้งๆแล้วก็มาย่างไฟค่ะอันนี้นะคะขอบอกนะคะเป็นเมนูที่แอดมินน่ะชอบมากนั่นคือส้มตำปูปลาร้านะคะใส่มะกอกด้วยค่ะขอบอกนะคะว่าทำไมแอดมินถึงชอบทานส้มตำปูปลาร้าใส่มะกอกเพราะว่าแอดมินไปกรุงเทพอ่ะแอดมินไม่ค่อยเจอส้มตำปูปลาร้าที่ใส่มะกอกคือบางร้านน่ะก็มีใส่มะกอกแต่มันก็ไม่ค่อยมีมะกอกใส่ให้ก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้าที่แบบไม่มีมะกอกค่ะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแจ่วบองแบบเผ็ดนะคะอันนี้ขอบอกแซ่บมากนะคะคือเพิ่นก็จะมีเครื่องเทศคือ กระเทียม หอมแดงกระ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะนะคะ เอามาโขลกแล้วก็มาสับให้ละเอียดนะคะส่วนปลานี่ก็สับต่างต่างหากนะคะ ซึ่งเป็นปลาที่หมักสองปีฝีมือแม่นะคะแล้วก็มาสับปนกันทีหลัง อันนี้ก็แซ่บค่ะอันนี้เป็นแจ่วมะเขือนะคะแจ่วมะเขือใส่มะกอกใส่น้ำปลาร้านะคะอันนี้ก็คือแซ่บมากค่ะขอบอกนะคะแค่นี้นะคะใช้ข้าวเหนียวไป จ้ำเนี่ยมันก็คืออร่อยมากเลยค่ะคือมีความอร่อยนะคะแค่คุยๆเนี่ยก็คือแซ่บค่ะเพราะว่ามันมีความแบบนัวๆแซ่บๆอะค่ะแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่า มะเขือเนี่ยไม่ได้เละจนเกินไปก็คือเป็นแจ่วมะเขือที่แซ่บอันนี้นะคะที่ แอดมินบอกนะคะเป็นลาบเป็ดแบบไม่เผ็ดเมื่อกี้แบบเผ็ดใช่ไหมคะอันนี้คือแบบไม่เผ็ดนะคะก็คืออร่อยหมดเลยนะคะก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า บ้านนี้นะคะ เขาเฮ็ดกับข้าวเนี่ยคือแซ่บ แซ่บหลายเด้อทุกอย่างเลยค่ะแอดมินถึงชอบมาค่ะ ลาบเป็ดแบบไม่เผ็ดเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่แซ่บนะคะไม่เผ็ดก็ยังคืออร่อยเหมือนเดิมนะคะ ก็เกินคำบรรยายค่ะเมนูมีเยอะจริงๆอ่ะแอดแอดมินไม่ได้ถ่ายครบแต่อันนี้นะคะ ก่อนกลับก็ยังมีนี่ค่ะ ทางซ้ายมุมบนนะคะ เป็นปลาร้าย่างก็คือเป็นปลาร้าที่อีแม่เฮ็ดน่ะทำปลาร้าสองปีแหละ แต่ว่ามันยังไม่ครบสองปีนะคะ เพื่อนก็เอาปลาร้าที่หมักเนี่ยก็มาย่างค่ะ รสชาติก็เหมือนปลาอินทรีทางเส้นแม่กลองอะค่ะ คือมันจะเค็มๆกัน เพราะว่าแอดมินอะลองเคยให้เพื่อนน่ะ เอาปลาร้าที่เพื่อนหมักที่ยังไม่เป็นปลาร้าสองปีอะนะคะ มาผัดกับคะน้าใส่พริกใส่กระเทียมก็คือแซ่บนะคะ เหมือนคะน้าปลาเค็มปลาอินทรีอย่างนั้นค่ะ คือรสชาติแบบนั้นนะคะ แล้วส่วนข้างบนนะคะ ก็จะเป็นไก่ย่างค่ะ หมักไก่ย่างแห้งๆนะคะ ส่วนตรงกลางค่ะ อันนี้เป็น signature ค่ะ ขอบอกค่ะ เป็นป่นกบนะคะ ป่นกบนี่คือเป็นกบที่เขาตัวโตๆนะคะ เอามาย่างแห้งๆค่ะ แล้วก็มาสับนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับอ่ามะขามอ่อนนะคะ ปรุงรสชาติให้แซ่บๆ